นี่ยังไม่มีเลยนะครับแม้แต่ครั้งเดียว
ความเร็วของจักริดนะเพิ่งมาสดๆเลย ก็จะมาหาจังหวะลูกขยันนี่แหละครับคอยช่วยเก็บบอลฝากบอลไว้อองทูเกือบจะช้าแล้วเปิดเข้ามาได้เก่งลูกนี้อ้าวไปเลยครับ สองศูนย์ ครับตรงนี้โดยธีรทรบุญมาทันครับ
โอ้โหเกมรับหลวมอีกแล้วนะครับกลายว่า ไปปล่อยตรงนั้นแล้วเปิดมาธีรทรวิ่งตัวเปล่ามาอัดลูกนี้เรียบร้อยเลยครับสองประตูต่อศูนย์ครับนี่เป็นประตูแรกของธีรทรบุญมาทันที่ย้ายกลับมากับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับโอ้โหแล้วพอได้ประตูนี้นี่ โอกาสของบุรีรัมย์สดใสสุดๆเลยครับนี่ไปเล่นโอ้โห ง่ายเหลือเกินแล้วไม่ตามต่อครับพอไม่ตามต่อเสร็จสิครับ โอ้โหเปิดมาอย่างนี้ หายเลยครับต้องชมทั้งอองทูครับ มองเสาไกลแล้วแปร ถือว่าเด็ดขาดมากครับธีรทร โล่งเลยครับตรงนั้น สองต่อศูนย์ระยะห่างถึงสองสกอร์นี้โอ้โหต้องบอกว่ากลับมา ถือว่ายากมากๆเหมือนกันนะครับเจ้าบ้านหนองบัวพิเชีย โอ้ก็ถือว่าโอ้โหยิงแบบนี้นี่ธีรทรเองก็ เตรียมที่โอ้โหจะบอกว่า ฉลองแชมป์อีกอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าโอ้โหระยะห่างแบบนี้นี่ น่าจะ ทำให้บุรีรัมย์มีโอกาสที่จะคว้าแชมป์สมัยที่เจ็ด แม้ว่ายังพอมีเวลาอยู่ครับแต่หนองบัวต้องเร่งเครื่องให้มากกว่านี้ด้วยนะครับ